สวัสดียามเช้าจากทุกท่านคลิปนี้กี้พามาเช็คเรดาร์ตรวจฝนของภาคเหนือและภาคอีสานขออนุญาตรวมกันในคลิปเดียวเลยนะคะเนื่องจากมีภาคละเล็กละน้อยเนาะไปเริ่มที่ภาคเหนือกันก่อนเลยสำหรับวันนี้ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาดูกันว่าภาคเหนือมีจังหวัดอำเภอไหนบ้างที่มีกลุ่มฝนนะคะเรดาร์ตรวจฝนเป็นรายจังหวัดตรวจพบกลุ่มฝนที่จังหวัดเชียงรายค่ะถัดมาเรามาดูเรดาร์รายอำเภอนะจังหวัดเชียงใหม่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่สายอำเภอแม่จันอำเภอเชียงแสนอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดลำปางอำเภอสบปราบโดยกลุ่มฝนเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะถัดมามาดูที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนล่างตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอชุมพลภักดีอำเภอหนองบัวระเวอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิอำเภอนาทมอำเภอบ้านแพงอำเภอศรีสงครามอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมอำเภอหนองไผ่อำเภอวิเชียรบุรีอำเภอศรีเทพอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนล่างกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษอำเภอวารินชำราบอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีและประเทศกัมพูชา กลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตประเทศลาวและประเทศกัมพูชาจ้าส่วนกลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตประเทศลาวและประเทศกัมพูชาพี่ๆน้องๆชาวลาวแล้วก็ชาวกัมพูชาก็ระมัดระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้รวมถึงพี่ๆน้องๆที่อยู่ติดตะเข็บชายแดนของสองประเทศนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะคะระวังเรื่องฝนตกหนักฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้สำหรับวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงก็จะส่งผลให้มีฝนกระจายทั่วประเทศเลยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะเน้นภาคอีสานแถวบริเวณเชิงเขาเนาะเดี๋ยวยังไงกี้อัปเดตให้ฟังอีกทีคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย